Canva เอ ไอ นะครับ ตัว เผยแพร่นะครับเขาจะเปลี่ยนใหม่ ตรงนี้พอเราสั่ง prompt อันนี้ผมสั่ง prompt ง่ายๆนะครับ มีแค่ชื่อกับรหัสแล้วก็ส่งออก ไปที่ Google Sheet นะครับ ตรงนี้จะมีอยู่สามอันนะครับ เราก็ไปที่ Presentation ก็ได้นะครับ เราต้องบอกว่าเราใช้ Design นะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นลักษณะของเหมือน template นะครับ มันจะมีนะสามอันก็คือตรงดาวน์โหลดเผยแพร่ template แบรนด์เป็นที่เว็บไซต์ นะครับ เราก็คลิกที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีชื่อให้เราทำการตั้งนะครับ มีตั้งเผยแพร่แล้วกดเผยแพร่ไป อ่ะเสร็จแล้วก็ไปที่เว็บไซต์นะครับ มันก็จะมีชื่อนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็เอามาใช้งานได้นะครับเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้อันนี้ตอนผมเลือกผมเลือกผิด มันจะต้องเป็นดีไซน์เป็น Presentation มันก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะครับ แล้วก็แชร์ ตอนแชร์นี่เราก็ทำเป็นเว็บไซต์แบบนี้ โอเค แล้วก็กดเผยแพร่ไป แล้วก็ ไปเว็บไซต์ นะครับเรียบร้อยครับปึ๊บเสร็จนะนี่คือ นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือปุ่มแค่หายไปเฉยๆนะ แล้วก็ไปเลือกเอานะครับเท่านั้นเอง